ผมว่าจั่งใดก็กินบ่ทันเดี๋ยวขายแน่นอนครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นเก็บไปขายเด้อล่ะครับพี่น้อง เพิ่นน่าจะเก็บไว้กินสุก ผมว่าหลายครับพี่น้อง ต้นก็บ่สูง พอดีเก็บนะครับพี่น้อง ดกๆ เต็มต้นเลย หน่วยงามๆ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์ใดครับพี่น้อง บ่ได้ถามเพิ่นครับ เต็มเลย ดกๆ งามๆ เลยครับ หลายครับ สำหรับบักหุ่งหรือว่ามะละกอครับพี่น้อง จะตำกินหรือว่าไว้กินก็ได้ครับ ตอนซ้อนหลายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ไปลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ ว่าจะได้ขยายพันธุ์ต่อบ่ได้ขยายพันธุ์ต่อ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะมาเอาหน่อกล้วยครับพี่น้อง ขอปู่อาไว้นะครับ สำหรับหน่อกล้วย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนครับพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดแบบผสมผสานแล้วครับพี่น้อง ปลูกไว้หลายอย่าง ปลูกหลายอย่างแล้วก็เลี้ยงปลา เฮ็ดนาพร้อมครับพี่น้อง สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไผ่นี่ก็น่าจะเป็นไผ่บ้านนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ทางเข้านี่ ไผ่บ้าน ไผ่บ้านนี่ก็จะใช้ประโยชน์นี่ก็จะเอาไว้จักตอกครับพี่น้อง จักตอกเฮ็ดข้าวหลามนะครับ แล้วก็ใช้ลำเพิ่นสานซุ่ม ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ ไผ่บ้าน ตัวนี้ก็น่าจะเป็นไผ่บงธรรมดาแหละครับพี่น้องนี่ ตัวนี้นะครับ ก็ไว้กินหน่อกินหยังนี่ครับ ไผ่บ้านก็มีหลายกอครับพี่น้อง ทางเข้าสวนก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้อง ร่มรื่นฮ่มหลายนะครับ กล้วยเพิ่นก็จะปลูกตามทางเข้าไปนี่ครับพี่น้อง ตรงพุ้นจะเป็นสวนที่ว่า จะมีพริก มีถั่ว มีหยังแบบว่าปลูกปะปนกันไปตามฤดูกาลครับพี่น้องนี่ จะปลูกกล้วยตามทางเข้าไปครับ ตรงนี้ครับ ต้นบักม่วงนะครับ อยู่นี่ เดี๋ยวจะพาไปชมทางนี้ก่อนจักหน่อยครับพี่น้องครับนี่ ค่อยจะไปเอาหน่อกล้วยครับ นี่ก็จะเป็นไผ่บ้านคือกันครับพี่น้อง ทางย่างไป ตรงนี้ก็จะเป็นสระแล้วครับ ปลา น่าจะเป็นปลาธรรมชาตินะครับพี่น้องนี่ บ่ได้ปล่อยครับนี่ สำหรับสระลูกนี้นะครับ เป็นปลาธรรมชาติ ก็จะหกจักหน่อยครับพี่น้อง ก็จะมีปลา มีหอยนะครับ ปะปนกันไปครับ มีต้นบักพร้าวนะครับ ฝั่งเพิ่นปลูกไปตามริมแดนครับพี่น้อง ก็จะเป็น เลยไปหั้นก็จะเป็นลำน้ำห้วยนะครับ ลำห้วยนะครับ นาเพิ่นจะติดห้วยครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นไผ่ บ้านเฮาก็จะเอิ้นไผ่สังไพรนะครับพี่น้อง ไผ่สังไพรนะครับ ตัวนี้ก็ลำตรงดี ลำตรงลำใหญ่ครับ อันนี้ก็เก็บไว้ใส่ลำได้ครับ ใส่ลำได้ กินหน่อได้ครับพี่น้อง นี่ หน่อก็กำลังออกนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ หน่อเพิ่น เอาไปแกงก็แซ่บครับ สำหรับไอ้หน่อไม้สังไพรครับพี่น้องนี่ หน่อ ที่แรกเพิ่นว่าจะขุดให้ผมนะครับ กล้วย เพิ่นเลยว่าพอดีเพิ่นจะไปธุระ เพิ่นเลยบอกให้มาขุดเอาเลยสองหน่อ เพิ่นว่านะครับ เป็นกล้วยราชินีครับพี่น้อง กล้วยราชินี หวีใหญ่ เคียใหญ่ครับ นี่ก็เป็นไผ่บ้านนะครับ ตามทางย่างเข้ามาร่มรื่นดีครับพี่น้อง ถ้าเป็นหน้าฮ้อนก็จะบ่ฮกจังซี่นะครับ นี่ครับ ไผ่บ้าน เอ้ย เว้าผิดครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นไผ่สังไพรเฮือนครับ นี่ครับ ก็ปลูกไว้ใส่ลำนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นฮ่มร่มรื่นดี แบบว่าปลูกผสมผสานไปเรื่อยๆ แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแก้วมังกร แล้วก็มีไผ่สังไพรพร้อมนะครับ นี่ นี่ครับ ก็จะเป็นทั้งนาทั้งสวน แล้วก็ทั้งป่าครับพี่น้อง นี่ครับ ป่านี่ก็จะเป็นป่ายางครับพี่น้อง ยางนานะครับ นี่ครับ หลาย มีแต่ต้นยางนาครับพี่น้อง หลายนะครับ ต้นยางนา แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกนะครับ สำหรับต้นยางนาทางนี้ เพิ่นจะเกิดเองครับพี่น้อง เพราะว่าติดอยู่ริมห้วยครับ เกิดเอง หลายครับ ต้นใหญ่ๆ ก็มีพี่น้อง เกิดมาก็เห็นโลดนะครับ สำหรับไอ้ตรงนี้นะครับครับ ที่เพิ่นก็จะเข้าไปพุ้น ทางนี้ก็จะเป็นยางนาแล้วครับพี่น้อง พื้นที่ข้างล่างก็จะปลูกหวายครับพี่น้อง ปลูกหวายไว้พร้อม นี่ครับ ปะปนกันไป หวายก็จะอยู่ด้านล่างของต้นยางนาครับพี่น้อง ก็ได้แกงอยู่เด้อครับ ถามเพิ่น เพิ่นว่าได้เอาไปแกงหลายเทื่อแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกไว้ มีประโยชน์หลายครับ ป่าตรงนี้นะครับ เวลาหน้าเห็ดก็จะเห็ดออกครับพี่น้องนี่ เก็บเห็ดได้กิน นี่ครับ เป็นสวนร่มรื่นดีครับ ถ้าเป็นหน้าฮ้อนนี่ก็จะบ่ฮกแบบนี้ หญ้าจะบ่หลายครับพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็จะเป็นสวนกล้วยครับ จะเป็นทางเข้าไปตรงสวนกล้วยครับพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นก็ปลูกใหม่ๆ อยู่ครับพี่น้อง ก็เพิ่นก็จะขยายออกไปเรื่อยๆ แล้วครับ ตามทาง ขยายไปเรื่อยๆ พอดีเพิ่นเห็นว่าผมอยากได้ เพิ่นก็เลยว่าจะแบ่งให้สองหน่อนะครับ จะแบ่งให้สองหน่อก็เลยจะมาขุดเอา เพิ่นบ่ว่างครับ ที่เราเพิ่นว่าจะขุดให้นะครับ เพิ่นบ่ว่างนี่ครับพี่น้อง ก็ปลูกปะปนกันไป ก็มีต้นบักฮุ่ง มีกินทุกอย่างแหละครับ ตามฤดูกาล ปลูกไว้หลายๆ อย่างครับ กล้วยงามๆ ตรงนี้ก็บ่แม่นครับพี่น้องนี่ ตรงนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดาครับนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็จะขยายออกอีกเพิ่นว่านะครับ หน่อหลายๆ เลยครับพี่น้อง ก็จะไปเอาเป็นกล้วยน้ำว้าราชินีนะครับ ขอเพิ่นไว้สองหน่อครับพี่น้อง ผมก็จะเอาไปขยายต่ออยู่ที่นาผมครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างบักถั่วบักแตงเก่าแล้วครับพี่น้อง น่าจะโละแล้วนะครับ สำหรับตรงนี้ น่าจะโละแล้วนะครับ ก็เหลือกินครับพี่น้อง ได้ขายเรื่อยๆ แล้ว ปลูกหลายปานนี้นะครับ สำหรับกล้วยนี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เริ่มออกอีกแล้ว ก็จะถอกเครือออกเรื่อยๆ แล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปลูกหลายนะครับ กินบ่ทันดอก แต่ว่าก็ได้ขายคือเก่าเพิ่นว่า ขายก็ขายแบบถูกๆ นะครับ บ้านเฮาหวีละ 20 30 บาท บ่เกินนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ กล้วย สวนกล้วย เข้ามาตรงนี้จะร่มรื่นแฮงครับพี่น้อง กล้วยต้นใหญ่หลาย มีแต่กล้วยใหญ่แถวนี้ เพราะว่าเพิ่นจะปลูกอยู่โซนนี้ก่อนนะครับ ค่อยขยายไป นี่ครับ เสียม เดี๋ยวจะไปขุดหน่อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ อยู่นี่ก็จะมีสระสองสระคือกันครับอยู่นี่ นี่ครับ หลายอย่าง ต้นบักนาว พริก บักฮุ่ง นี่ครับพี่น้อง โอ้ เหลือกินได้ขายแล้วครับพี่น้อง มะละกอนะครับ นี่ครับ หลายต้นครับ หลายสิบต้นเลยล่ะ สำหรับบักฮุ่งเพิ่น บักฮุ่ง บักเขือ ปลูกปะปนกันไปครับพี่น้อง หลายอย่าง นะครับ โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังงาม สำหรับต้นนี้นะครับ อวบๆ ใหญ่ๆ เตี้ยๆ โอ้ หลายหวีเลยครับพี่น้องนี่ ประมาณเกือบ 10 หวีเลยครับนี่ กล้วย เกือบ 10 หวีได้ ได้เอาไม้ค้ำไว้ครับพี่น้อง หวีใหญ่ นี่ครับพี่น้อง มะละกอ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ผมจำบ่ผิดนี่ เพิ่นบอกให้มาขุดเอานะครับ สองหน่อ นี่ครับ อ๋อ บ่แม่นครับพี่น้อง หน่อบ่หลายตัวนี้ ตัวนี้ก็ออกเครือ นี่ครับ ต้องเป็นตัวนี้ครับพี่น้องนี่ จะหน่อหลายจักหน่อย น่าจะเป็นตัวนี้แหละ เพิ่นว่ามีอยู่ประมาณหกหน่อ เพิ่นว่า เพิ่นให้สองหน่อครับพี่น้องนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็จะมาเอาหน่อกล้วยไปปลูกครับพี่น้อง เป็นกล้วยน้ำว้าราชินีนะครับ จะเครือใหญ่ครับพี่น้อง เครือใหญ่หวีใหญ่ ลำต้นก็ใหญ่แล้วก็จะเตี้ยจักหน่อยครับพี่น้อง ขอเพิ่นไว้สองหน่อครับ นี่ครับ ปะปนหลายอย่าง บักพริกก็มีครับ เพิ่นปลูกไว้หลายครับ สำหรับสวนของปู่อาครับพี่น้อง ผมน่าจะเอาเป็นสองหน่อนี่แหละครับพี่น้องนี่ หน่อนี่กับหน่อนี่นะครับ ติดกันนี่แหละ เพราะว่าก็จะขุดยากจักหน่อยครับพี่น้อง ไอ้หม่องตั้งกล้องก็บ่มีครับ อยู่ บ่มีผู้ถ่ายให้ครับพี่น้อง บ่มีผู้ถ่ายให้ พื้นที่ก็จะแบบว่าข้างล่างก็จะเป็นนาข้าวครับพี่น้อง เอากล้องลงไปตั้งบ่ได้ก็จะตั้งด้านบนนี่นะครับพี่น้อง อาจจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ อาจจะบ่ชัดปานใด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มาขุดเอาหน่อกล้วยครับพี่น้อง สองหน่อครับ ไปปลูกนะครับ ต้นยางนาก็หลายเด้อครับพี่น้อง ต้นยางนา เพราะว่าอยู่นี่ต้นยางหลายครับพี่น้อง ยางนา เบี้ยน้อยเพิ่นก็เต็มนะ มีเวลามีพื้นที่ก็น่าจะมาขุดไปปลูกอยู่ครับพี่น้อง ดีกว่าเฮาไปซื้อเพิ่นนะ ผมว่านี่ นี่ครับ มาขุดเอาไปปลูก เดี๋ยวมาขุดนำกันครับพี่น้องครับ ก็จะขุดเอานี่แหละครับพี่น้องครับนี่ สองหน่อนี่แหละ ต่ำๆ นี่แหละจะขุดง่ายกว่า โอ้ เสียดายครับ ต้นยางนานี่ครับพี่น้อง สองหน่อ เป็นไดเนาะครับ กล้องย้อนแสงหรือว่าจั่งใดบ่เนาะครับนี่ โอ้ ไปโดนหนีเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ เป็นหยังที่ผมว่า นี่ครับ ขุดด้านล่างนี่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เบิ่งแล้วจะขึ้นโคนจะขุดง่ายจักหน่อย ตัวบนก็จะขุดยาก แต่ว่าตัวบนอาจจะปล่อยเพิ่นขยายขึ้นไปทางพุ้นนะครับ ตัวนี้จะลงล่างแล้วขุดเอาตัวนี้ออกไปก่อนครับพี่น้องครับ ครับ บ่น่าจะยากครับพี่น้อง เบิ่งแล้วบ่น่าจะยาก หน่อใหญ่ๆ งามๆ ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วขุดบ่ยากดอกครับพี่น้อง แต่ว่าหม่องยืนจะยืนยากจักหน่อยนะครับ ที่ยืนจะยืนยากจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นเอียงครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆ ครับพี่น้องครับ หน่อใหญ่ๆ อวบๆ ได้แล้วหนึ่งหน่อครับพี่น้องครับ ได้แล้วหน่อหนึ่ง แล้วก็ถมไว้เพิ่นคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ หญ้าเขามาถมไว้คือเก่า ก็จะเอาเป็นหน่อนี้ครับพี่น้อง บัดหน่อนี้บ่น่าจะขุดยากเกินครับ สำหรับหน่อนี้ ฮกจักหน่อยแหละครับพี่น้อง ยามฝน นี่ครับพี่น้อง ขุดยากจักหน่อยครับ เพราะว่าไอ้ยืนอยู่ข้างล่างครับพี่น้อง จะขุดยากจักหน่อย ตัวนี้จะเอาออกง่ายจักหน่อยครับพี่น้อง เพิ่นได้คล้ายๆ กับว่าเพิ่นขึ้นโคน เพิ่นอยู่สูงครับพี่น้อง เลยขุดง่ายตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ หน่อที่สองครับพี่น้อง นี่ครับ หน่อที่สอง ใหญ่ๆ งามๆ เอาไปก็จะได้ตัดฮากออกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ ได้สองหน่อครับพี่น้อง เอาสองหน่อ เพิ่นให้สองหน่อครับพี่น้องครับ ได้สองหน่อ นี่ครับ สองหน่องามๆ เลย ใหญ่ๆ อวบๆ เลยครับพี่น้อง ได้สองหน่องามๆ เลยครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับปู่อานะครับ ที่เพิ่นให้ไปขยายพันธุ์ต่อนะครับพี่น้อง ก็บ่ได้ซื้อนะครับ ขอเพิ่น เพิ่นก็บอกมาเอานะครับพี่น้อง สองหน่อ ผมก็จะเอาไปปลูกเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อครับพี่น้อง สองหน่อนี่ถ้าเกิดว่าเพิ่นออกหน่อแบบที่ว่าของเพิ่นนะครับ ก็ต้นหนึ่งก็มีประมาณหกหน่อ ห้าหน่อ หกหน่อ ปีหนึ่งก็น่าจะขยายไปได้หลายอยู่นะครับพี่น้อง สำหรับสองอันนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ 10 กว่า ก็จะขยายไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆ แบบนี้ติด 100% ครับ งามๆ เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็พาพี่ๆ น้องๆ นะครับ มาเบิ่งสวนปู่อานะครับ มาชมสวนปู่อา แล้วก็มาเอาหน่อกล้วยพร้อมครับพี่น้อง เอาไปปลูกเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อนะครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เอาไปผมก็จะไปปลูกนะครับพี่น้อง เอาไปปลูกก่อน แล้วค่อยจะไปเอาของย่าภาพอีกครับพี่น้อง ย่าภาพเพิ่นก็จะให้อยู่ครับ สำหรับไอ้หน่อกล้วยนะครับ แต่ของย่าภาพก็จะหลายจักหน่อย ก็เลยว่าเดี๋ยวรอมื้อใดว่างค่อยจะมาเอานะครับ ของย่าภาพจะได้อยู่ประมาณห้าหกหน่อครับพี่น้อง จะหลายจักหน่อย แต่ตัวนี้เอาไปก่อนสองหน่อ จะเป็นกล้วยคนละพันธุ์ครับพี่น้องครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ จะเอาไปปลูกแล้วครับพี่น้อง อากาศกำลังดีครับ มื้อนี้บ่ฮ้อนแฮงครับ ปลูกเลยครับ ก็จะครึ้มๆ แดดๆ แน่ครับมื้อนี้ นี่ครับ สองหน่องามๆ ครับพี่น้องครับ กำลังจะกลับครับพี่น้องครับ กำลังจะกลับพอดีเห็นบักฮุ่งครับพี่น้อง เป็นตาออนซอนหลายครับ สำหรับต้นบักฮุ่งครับ นี่ครับ ผมว่าจังได๋ก็กินบ่ทัน เดี๋ยวขายแน่นอนครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นเก็บไปขายเด้อล่ะครับพี่น้องนี่ เพิ่นน่าจะเก็บไว้กินสุก ผมว่าหลายครับพี่น้องนี่ ต้นก็บ่สูง พอดีเก็บนะครับพี่น้อง ดกๆ เต็มต้นเลย หน่วยงามๆ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์ใดครับพี่น้อง บ่ได้ถามเพิ่น นี่ครับ เต็มเลย ดกๆ งามๆ เลยนะครับ หลายครับสำหรับบักฮุ่งหรือว่ามะละกอครับพี่น้อง จะตำกินหรือว่าไว้กินสุกก็ได้ครับนี่ ตอนซ้อนหลายครับพี่น้องครับ ปลูกไว้หลายๆ อย่างครับ มีกินทุกอย่างตามฤดูกาล แต่ว่าบักฮุ่งนี่จะได้กินตลอดครับ เพิ่นออกหน่วยอยู่ตลอด แล้วก็มีสุก มีดิบ แล้วแต่เฮาจะเลือกกินเอาครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องครับ เดี๋ยวก็ไปลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ ว่าจะได้ขยายพันธุ์ต่อบ่ได้ขยายพันธุ์ต่อนะครับ